เก็บเงินให้อยู่หมัด ฉบับ สิบสอง ราศี เก็บเงินมาเนิ่นนาน แต่เงินก็ไม่เพิ่มพูนสักที บางทีเราอาจจะเก็บเงินไม่ถูกโฉลกกับดวงชะตาราศีของเราก็ได้ งั้นลองมาดูกันหน่อยไหมครับว่าแต่ละราศีมีวิธีการเก็บเงินยังไงให้อยู่ เงินทองไม่รั่วไหล ราศีมังกร ด้วยพลังความงกในตัวชาวราศีมังกรที่มีอยู่เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ทำให้ชาวราศีมังกรเก็บเงินได้ดีกว่าราศีอื่นๆ จึงควรนำเงินมาหมุนลงทุนและเก็บออมให้หลากหลายรูปแบบ ทั้งในหุ้น ตราสารหนี้ รวมไปถึงการออมเงินในบัญชีออมทรัพย์แบบปกติ ราศีกุม ชาวราศีกุมเป็นคนไม่ชอบทำอะไรซ้ำใคร ต้องแปลกกว่าชาวบ้าน ถึงจะมีความอยากลงมือทำ ทำให้ชาวราศีกุมเหมาะกับตราสารอนุพันธ์ที่มีความเข้าใจยาก ท้าทายความสามารถ แนะนำให้เข้าไปศึกษาและจะเก็บออมได้เป็นอย่างดี ราศีมีน ชาวราศีมีนเป็นประเภทของเก็บช้าๆ แต่เก็บได้ชัวร์ๆ เน้นการออมที่มั่นคง ไม่ต้องมานั่งลุ้นจนตัวเกร็ง แบบพันธบัตรรัฐบาลที่ได้เงินชัวร์ๆ หรือออมทองที่มีความเสี่ยงสูงจนเกินไปนัก ราศีเมษ ชาวราศีเมษเป็นคนที่ใช้เงินเก่ง ดังนั้นคุณต้องแบ่งส่วนออมไว้ก่อนใช้ ไม่งั้นหมดแน่ๆ ไม่เหลือเก็บ ซึ่งตัวเลือกในการเก็บเงินของชาวราศีเมษมีหลากหลาย ทั้งออมในบัญชีเงินฝากประจำ หรือออมในกองทุนรวมแบบตัดทุกเดือนแบบอัตโนมัติไปเลย ราศีพฤษภ โดยพื้นฐานแล้ว ชาวราศีพฤษภเป็นคนเก็บเงินเก่งเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว และไม่ค่อยเสียเงินไปกับของจุกจิก แต่ชาวราศีพฤษภดันขี้แพนิค กลัวความเสี่ยงมากเกินไป ในเมื่อมีเงินเย็นต้องกล้าๆใจๆ ลองเสี่ยงดูเผื่อเงินในบัญชีจะงอกเงย ราศีเมถุน ชาวราศีเมถุนมีลักษณะการใช้เงินตามอารมณ์ ช่วงไหนอยากเก็บเงินก็เก็บเงินรัวๆ แต่ถ้าช่วงไหนอยากจะใช้ก็ใช้แบบแหลกลาน ซึ่งส่วนใหญ่ชาวราศีเมถุนจะเน้นไปทางการใช้เงินซะมากกว่า ดังนั้นต้องมัดมือตัวเองโดยการฝากกองทุนระยะยาวที่ห้ามถอนออกก่อนกำหนด การเราใช้เงินมือเติบ ราศีกรกฎ ตามพื้นฐานแล้ว ชาวราศีกรกฎเป็นคนไวต่อการเปลี่ยนแปลงมากๆ และหากเกิดเรื่องอะไรไม่คาดฝันก็จะขาดสติ ดังนั้นชาวราศีกรกฎเหมาะกับการเก็บเงินที่ต้องเก็บออมแบบความเสี่ยงต่ำ หรือแบบมีคนช่วยจัดการ เช่นกองทุนรวม ราศีสิงห์ คนราศีสิงห์เป็นนักปฏิบัติ กล้าที่จะลงมือทำและชอบในความเสี่ยง ชาวราศีสิงห์จึงเหมาะกับการลงทุนกับสินทรัพย์ที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เช่น หุ้น หรือเงินสกุลต่างชาติ ซึ่งคุณจะสนุกในการลงทุน ราศีกัน ชาวราศีกันตามพื้นฐานนิสัยแล้วเป็นนักวิเคราะห์ สามารถเปรียบเทียบข้อมูลได้อย่างชาญฉลาด จึงเหมาะกับการลงทุนหุ้นแบบระยะยาว โดยเปรียบเทียบตามพื้นฐานของหุ้นแต่ละตัวเพื่อให้ได้กำไรสูงสุด ราศีตุล ชาวราศีตุลเป็นคนที่รักสบาย มีรสนิยมที่ดี เงินจึงเป็นปัจจัยสำคัญในชีวิต เพราะฉะนั้นชาวราศีตุลควรแบ่งเก็บในสลากออมสินที่ต้องฝากแบบระยะยาว แต่จะได้เงินที่ถูกรางวัลมาช่วยเพิ่มเงินต้นให้ดอกเบี้ยเพิ่ม ราศีพิจิก ชาวราศีพิจิก เป็นคนที่มีความมั่นใจในตนเอง ชอบที่จะตัดสินใจเองในทุกๆเรื่อง ด้วยลักษณะนิสัยเช่นนี้ จึงเหมาะแก่การลงทุนกับทองคำหรือซื้อสินค้าเพื่อเก็งกำไรต่อยอดในอนาคต ราศีธนู ชาวราศีธนูมักจะทำตัวเหมือนลูกธนูที่พร้อมพุ่งไปหาเป้าหมาย เป็นคนที่ต้องการลงทุนแบบได้ผลตอบแทนสูง ไม่แคร์ความเสี่ยง เพราะเป็นคนทะเยอทะยาน เช่น เงินสกุลดิจิตอลอย่างบิตคอยน์ แต่ยังไงก็ดีต้องระวังและศึกษาความเสี่ยงดีๆด้วยนะ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับการเก็บเงินตามแบบฉบับแต่ละราศี ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ หรือกด Subscribe ให้กับช่อง The Money Trick ด้วยนะครับ สวัสดีครับ